ในระหว่างที่สมาชิกทั้งชายและหญิงเข้านอนกันเรียบร้อยแล้วปุ๋ยก็ปลีกตัวออกมาอยู่ในห้องนั่งเล่นและสิ่งเดียวที่เธออยากจะทำในตอนนี้ก็คือการร่ายรำปุ๋ยแสดงการฟ้อนรำที่เธอถนัดเพื่อเป็นการฆ่าเวลาในการรอจนกว่าเธอจะแน่ใจว่าสมาชิกทุกคนได้หลับสนิทแล้ว ประมาณตีสองปุ๋ยแอบฟังเสียงจากห้องนอนชายและห้องนอนหญิงอีกครั้งและเป็นเวลาเดียวกับที่แขกพิเศษแอบเลี้ยงกำลังเรียกหาถึงคนที่จะมาดูแลพวกเขา
หิวข้าวน้องบเดย์หิวข้าว โมโหแล้วเนี่ยโมโห เดี๋ยววีนนะ
ใครได้รับภารกิจมาเร็วๆดี
ไปที่ป่าโดนฉันด่าแน่เลยแก
โดนไม่ทำไมเพิ่งมา
ทำไมเพิ่งมาทำไมรีบมา
ปุ๋ยแน่ใจแล้วว่าทางสะดวกเธอจึงรีบมุ่งหน้าตรงไปยังห้องกิจกรรมทันทีโดยที่เธอเองก็ไม่รู้เลยว่าแขกพิเศษทั้งสามคนก็กำลังพูดถึงเธออยู่พอดี
ทำไมถึงชอบอ่านหนังสือแนวนี้ล่ะ
จริงๆแล้วนะรู้ป่ะถ้าให้ปุ๋ยได้รับภารกิจนี้นะ อาจจะสำเร็จอีกชัวร์ก็ได้เพราะว่าอะไรป่ะไอ้ปุ๋ยเป็นคนนอนดึกแล้วคนก็ไม่ค่อยสนใจด้วย
ถูก ถูก แล้วตื่นเช้า
เออ
เสียงกุญแจที่ถูกปลดล็อกทำให้เบิร์ธเดย์รู้สึกได้ถึงผู้มาเยือนและทันทีที่ทุกคนได้พบหน้ากันอีกครั้งบรรยากาศแห่งความจังงังก็เกิดขึ้น
อ้าวโอเค ว่าแล้ว
นั่นไง งงงง
เฮ้ยเป็นไรวะแกละเมอปะเนี่ย
งง เรารู้
บัวใช่ไหมโอเค
ปุ๋ยปุ๋ยต้องไปขโมยชุดว่ายน้ำให้นุ้ยหนึ่งชุดสีบูที่นุ้ยใส่อะ
พ่อออก
อ๋อ
เพราะว่าเข้าในบ้านไม่สำเร็จแน่นอน
มาที่
ยาก
อย่าอย่าพาพวกหนูเข้าในบ้าน
อยากว่าเข้าในบ้านจริงๆอย่าเลยดีกว่า
โอเคโอเค ก็ตอนแรกกำลังคิดว่าแบบ เฮ้ยจะอาบไปข้างนอกได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เราอาบทีละคน
ได้ก็คือนุ้ยก็คือแต่ปุ๋ยต้องไปเอาชุดว่ายน้ำให้นุ้ยสีชมพูอ่ะเพราะนุ้ยไม่ได้ออกไป
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวจะจัดการเรื่องอาหารให้แล้วเดี๋ยวมากับเสื้อผ้า
ค่ะ โอเคมาอาบน้ำนะ
ไปละ
ชุดว่ายน้ำสีชมพู
เย
เฮ้ยแล้วนั่นอะ
นะ
้
ไรอะล็อกอย่าลืมเอาล็อกไปด้วยอ่ะ
จ้าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่หรือเปล่า
เมื่อกลับเข้าบ้านมาปุ๋ยก็รีบหาชุดว่ายน้ำสีชมพูที่นุ้ยกล่าวถึงรวมทั้งจัดเตรียมเสื้อผ้าชุดอื่นๆที่ต้องนำให้โจกับเบิร์ธเดย์พร้อมกัน เมื่อปุ๋ยนำเสื้อผ้าออกมาได้สำเร็จเธอก็ไม่รอช้าที่จะนำแขกพิเศษทั้งสามคนของเธอออกไปอาบน้ำข้างนอก
เดี๋ยวไปอยู่ในบ้าน อยู่นี่นะวิ่งไปเลยค่ะเดี๋ยวไปอยู่นี่ค่ะ
เร็ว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 
มึงนี่แบบออกสามคนอย่างนี้
เร็ว เร็ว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 
ในที่สุดโจ นุ้ยและเบิร์ธเดย์ก็ได้อาบน้ำโดยทั้งสามคนอาบน้ำโดยใช้ฝักบัวที่อยู่บริเวณสระว่ายน้ำ
ส่งส่ง
ผ่านมาเนี่ย
ในขณะที่ปล่อยให้ทั้งสามคนอาบน้ำอยู่ด้านนอกปุ๋ยก็กลับเข้ามาในบ้านเพื่อจัดเตรียมอาหารปุ๋ยทำข้าวผัดที่เธอถนัดและทอดไข่เจียวเตรียมไปด้วย เมื่อเตรียมอาหารทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๋ยก็มุ่งหน้าตรงไปยังห้องกิจกรรมอีกครั้ง
เออนี่เขาดิ โอ้ย
แม่
น่ะรถใหม่ที่
และสิ่งที่ทำให้สมาชิกทั้งสามคนคาดไม่ถึงก็คือปริมาณ
เบิร์ดเดย์บอกอะ
ไม่
อาหารที่อาจเยอะกว่าที่พวกเขาคิดไว้
มันลืมอ่ะ
เขาก็ดีฉันก็ดีกับเขาได้นะเว้ย
เขาเป็นอย่างนี้แหละในความรู้สึกหนูนะ
จริงพี่คิดงั้น
ก็อร่อยดีนะเนี่ยที่จริงทุกคนก็ทำได้แต่ทุกคนไม่ทำไง
อืม
ความเหลือนะ
นั่น
อ่าน
ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่เลี้ยงดีแล้วกันให้เรา
ถูกต้อง
ใช่
นี่ไอ้ปุ๋ยเฉยๆเนี่ย
นี่พี่ปุ๋ยนะนี่
มันเป็นคนอย่างนี้มัน งอคนเออ
ทุ่มเท
ซักผ้า
อืม อาจจะดีก็ได้
นะ
ฉันก็ฉันก็บอกแล้วไงถ้ามันจริงอ่ะฉันก็เป็นเพื่อนเขาได้ด้วย
ภารกิจแอบเลี้ยงของปุ๋ยในค่ำคืนแรกผ่านไปได้ด้วยดีแต่รอยร้าวที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเธอและนุ้ยจะส่งให้ภารกิจครั้งนี้เป็นไปในทิศทางไหนยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป โหวตเลือกนักร้องในดวงใจกับ บี บี Systema อัลบั้ม โหวตให้ปุ๋ยพิมพ์ เอส หนึ่ง โหวตให้อุ้มพิมพ์ เอส สอง โหวตให้เจฟพิมพ์ เอส สาม โหวตให้นกพิมพ์ เอส สี่ โหวตให้บอมเบย์พิมพ์ เอส ห้า โหวตให้ติ๊กพิมพ์ เอส หก โหวตให้บูพิมพ์ เอส เจ็ด โหวตให้หวานพิมพ์ เอส แปด โหวตให้โอพิมพ์ เอส เก้า แล้วส่งมาที่หมายเลข สี่แปดสามแปดสามแปดสาม ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ ผู้โชคดีที่โหวตเลือกนักร้องในดวงใจจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาท สนับสนุนโดย Mazda บริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัด
ใจมันตัวน้อยๆ ตัวมันยังแค่นิดหน่อย
ยืนอยู่ตรงนี้ เธอจะได้รู้
แต่ที่หวานพูดเมื่อวานบูไม่เข้าใจเลยจริงๆบูไม่ได้เข้าใจ
บูไม่ฟัง ยังไงก็ได้ก็บูไม่ถามหวานไง
อย่างเงี้ย ก็หวานเขาก็ป๋าเขาพูดนะบูไม่ได้ถามป๋าป๋ามาพูดให้อะ
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย